SCP ศูนย์ ห้า เก้า แร่ปริศนาที่ตกจากฟากฟ้า มันไม่ใช่แค่โลหะ แต่มันแพร่เชื้อได้ และเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นฝันร้าย ภายในแร่สีฟ้าเข้มเรืองแสงนั้น มีรังสีที่ไม่เคยมีในธรรมชาติ เรียกว่า SCP ศูนย์ ห้า เก้า อาร์ หนึ่ง มันสามารถแทรกซึมผ่านผนัง และทำให้พื้นที่กลายเป็นเขตตาย แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า รังสีนี้ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมา สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนร่างกายมนุษย์ แต่ไม่มีดวงตา ทีมสำรวจของ SCPFoundation พบว่า พื้นที่ที่ปนเปื้อนจะขยายตัวเอง ราวกับมีสติปัญญาและหิวกระหาย แม้แต่ชุดป้องกันรังสีระดับสูงก็ยังไม่สามารถหยุดการกลายพันธุ์ นักวิจัยหลายคนเริ่มมีพฤติกรรมแปลก และในที่สุด ร่างกายของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนรูปร่าง สิ่งมีชีวิตในเขต SCP ศูนย์ ห้า เก้า จะเคลื่อนไหวได้ในที่มืดเท่านั้น พวกมันเกลียดแสงไฟ แต่ฉลาดผิดธรรมชาติ มีเพียงทางเดียวที่จะหยุดการแพร่เชื้อ คือการระเบิดทำลายทั้งเขตด้วยไฟระดับนิวเคลียร์ แต่นั่นก็ทิ้งมลพิษไว้ไปตลอดกาล จนถึงวันนี้ SCP ศูนย์ ห้า เก้า ถูกเก็บไว้ในห้องตะกั่วพิเศษ แยกออกจากรังสีโลกภายนอก แต่ยังไม่มีใครเข้าใจว่ามันคิดได้หรือไม่ บางคนเชื่อว่ามันคือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก บางคนบอกว่ามันคือไวรัสจากจักรวาลคู่ขนาน แต่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเคยพูดไว้ว่า ถ้าเราไม่หยุดมันตอนนี้ อีกไม่นานมันจะเปลี่ยนโลกทั้งใบเป็นแค่พื้นที่ทดสอบหนึ่งเดียวเท่านั้น SCP ศูนย์ ห้า เก้า คือคำเตือนจากฟากฟ้า ว่าบางสิ่งในจักรวาลนี้ ไม่ควรตกลงมาอย่างโลก